สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับมาแล้วฝากกดไลค์แชร์กดติดตามครับ ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับวันนี้นะครับ บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ บรรยากาศคึกคักมีงัวเข้าสนามหลายนะมีงัวงามๆพอเดี๋ยวเบิ่งอยู่ครับ นี่เป็นต่อราคาซื้อกันอยู่นะครับ แม่ใหญ่ม่านสาวสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ อยากจะบาทนะครับ
สองหมื่นเจ็ดพันอยากได้
เศร้าเจ็ด ม่านสาว นะครับ สาวเจ็ดสาวเจ็ดกันนะครับ เครื่องดำๆนะครับ นะครับว่าสาวท้องแรกนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ นมดีนมสีนมไข่ตัวนี้นะครับ นมไข่แล้วนะครับใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
สามแปดหกเจ็ด
สามแปดหกเจ็ดสนใจโทรมาสอบถามนะครับเล็บสวยนะท่ายืนงามนะครับ งามนมกำลังแหมน้ำนมเริ่มมาแล้วนะครับ นมไข่แล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ นี่ว่า สาวๆโอ้นั่นท่านนั้นขายเลยตัวนี้ มีห้อยฉีดเลย ขายเป็นร้อยเนี่ยนะครับ ร้อยเอา สิบสามห้าร้อย สาวหน่อยแดงๆ
ผู้ใดว่าต่อยางน้ำตลาด
เงินสามห้าร้อย
เงินสามพันหาครับ
นะครับเงินสามพันห้าร้อยนะครับ สาวหน่อยสูงร้อยยี่สิบ
ร้อย สามสิบเนี่ยอยู่
นะครับร้อยเลี่ยงนะครับ
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบบวกลบ
อืมนะครับ แดงดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสามนะครับฉีดไงหนังหนาดีนะครับสีเข้มดีนะครับ สีเข้มดีนะครับ หมื่นนะครับร้อยหมื่นร้อยเลี่ยงนะครับ เครื่องดำนะครับ พายืนสวยนะครับ
ครับไงแท้ว่าตัวนี้เขาออกคาเนี่ยหน่อย
ได้กันนะ ได้กันหลายมันเลย
แปดร้อย แปดร้อยนะ สองพันแปดนะ
ไปเลยครับง้อไปเด้อ
เวียดนามให้สองหมื่นห้าร้อยซะ โอ้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับอ้วนๆนะครับ ครับคุณว่าจะเอาเศร้าสามนะครับ
เอามันละ แปดเลย
มันจะบาทเอา
โอ้ อ่ะเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ โอ้ มือนี้มีแต่งัวห่าว มีแต่งัว ดิ้นมันนี่ ครับ มือนี้อันตรายนะงัวดิ้นนะมือนี้ อืม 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 อืมสามเลย อืม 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 นะครับเซาสี่สามร้อยนะ ร้อยห้าสิบบวกนะครับเซาสี่สามร้อย คือคักอยู่นะครับเวียดนามก็ ซื้อ ซื้อหลายอยู่นะครับ หัวใหญ่ ร้อยเนื้อ อ้วนๆแต่รักสามอยู่นะครับมันนี้ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับ เจ็ดพันมันนี้ตัวนี้ได้ขายในเจ็ดพัน เจ็ดพัน เจ็ดพันหกร้อยนะครับ สาวน้อย สูงเกือบร้อยสามสิบนะลงร้อยสามสิบอยู่ตรงนี้ แม่ลูกหมื่นห้าอ่า เอ่อบางตัวก็ได้ขายถึกๆนะ เจ็ดพัน สาวหน่อยสูงร้อยสามสิบเจ็ดพันนะครับ แต่ขายอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ยร้อยเนื้อมันนี้อ่อนนะครับ
กับแจ่ไทยเขาเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงได้
ตัวผู้ล่อๆ
เวียดนามมีกับแจ่บ่ มีบ่ มีหอดขี่ข้างขา ขาบ่มีดอกบ่บัด
เฮ้ยเวียดนามขิงข้างไร
บ่มีบ่มีเคียงขาบ่อยู่เวียดนามอยู่ไทย
เจ้าหูบ่อึงมีแต่ขนเขาว่า เส้นผม มีเส้นผมมีหนังคนเออ
เขาให้แล้วเขาให้แล้ว เขาให้เขาให้แล้ว เขาให้อยู่เขาให้ เขาให้แล้วสองพันห้าสองพันนี่เขาสองพันห้าสองพันห้าเขาให้อยู่สามพันเขาก็ให้ เออ
เวียดนามมันบ้าได้ซื้อหัวจอยบาท
เอาสามพันสาม
เอาหัวอ้วนมาซื้อหัวจอยบาท
สามพันสาม สามพันบ่ชื่อบ่จ่าย
อืม
นี่พ่งกูมาแล้วบ้านนี่ นี่
อะไรสามพันอ่ะ สามพันนะ
เออ โอ้ยหาลอยมันขาด
หมื่นสาม <laughs> ขาด ห้าร้อยเจ็ดร้อยขาดนะครับ
เหลือแม่มันหลาย
วันนี้ได้ขายถูกนะครับภาพรวม ภาพรวมได้ขายหน่อยนะครับงัวหลายอยู่ งัวหลายได้ขายถูกได้ขายหน่อยนะครับวันนี้นะครับ เอาเหล่จ้อยๆกันเลยนะครับ เหล่ก็ออกก็ได้ อย่าง ร้อยใหญ่วันนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับ มื้อนี้มีแต่ร้อยเนื้อห่างๆนะครับ มีแต่งัวห่างกับร้อยเนื้อมื้อนี้นะครับ ร้อยเลี้ยงบ่เป็นโตคือนะครับ แม่ลูกก็มีแต่โคมจ่อยๆ เวียดนามให้หมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ ร้อยสี่สิบบวกครับหมื่นเจ็ดเวียดนามให้นะครับ พอพันรอๆนะครับแดงดี นี่บักเห็บพร้อม พ่อพันธุ์นะครับถ้ายืนสวยนะครับหางลากดิน ร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกนะครับ สูงร้อยห้าสิบร้อยสี่ห้าบวกร้อยห้าสิบพอพันอยากจะบาทนะครับ พอพัน ค่าจะบาทครับ หกหมื่น เพิ่นเป็นลูกสายใดนะ มีมีข้อมูลบ่เป็นลูกตัวใดนะมีข้อมูลมัน บ่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าแดงดีนะครับ บ่มีข้อมูลสายเลือดนะครับ ไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยนะ ครับ ครับ รอนะครับ หางนะครับหางลากดิน ครับ พอพันรับจ้างได้กล้ามเนื้อสวยๆนะครับชิดใหญ่หนังหนา
มักแข้งมักกองเสีย
นะครับ ครับผิวเข้มดีนะครับหนารอนะครับโล้นขุดเขานะครับหัวโล้นขุดเขานะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อสวยนะครับ เสียงดี สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
อ่า
จำได้มั้ยจำเบอร์จำเบอร์ไม่ได้นะมาจะใส่นั่น มาจะใส่นั่น
อ่ามาแต่อำเภอราศีสไลด์
อ่าอยู่ทางราศีไปหน่อยนะครับหัวนะพอปั้นหน่อยนะครับ รอเด้นะครับอย่าไปเบิ้ง เขา เฟซบุ๊กเฟซเฟซบุ๊กอย่างนี้
แม็กฟอร์ธนวัฒน์ฟาร์ม
ครับแม็กปอธนวัฒน์ฟาร์มครับเอาสนใจนะครับทักเฟซไปได้พี่น้องนะครับ มันจำเบอร์บ่ได้เบอร์โทรจำเบอร์บ่ได้พอพอพัน รอนี่นะผิวดีนะครับ ครับผิวดีนะครับ มาทางราศี นะครับรอนะครับ รออยู่นะครับ พอพันใหญ่ได้อพี่น้องว่าอยากหกมือไงเปิดนะครับ แดงเข้มดีนะผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เอาไปไว้ผสมนะครับ แดงดีนะครับ ครับมีตัวรอๆอยู่เหมือนนี้พ่อได้เบิ่งนะครับ เวียดนามใส่ทรายหัวเลย <laughs> ว่า ว่าหกหมื่นเวียดนามใส่หัวเลยครับ เวียดนามยางหนีจากๆเลย
มีตัวหนึ่งสูงไง